ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง เคียงใจปฏิพัทธ์ ตอนที่เจ็ดสิบ ตอนเป็นท่านที่ดีที่สุด จวงอี้หลิน งัวเงียลุกขึ้นมาดูดอกท้อผ่านหน้าต่างรถม้า ทว่านางเหนื่อยอ่อน ง่วงงุนจนยากจะประคองศีรษะให้ตั้งตรง โชคดีที่ได้ไหล่กว้างของคนข้างๆ เป็นหลักให้พิง ศีรษะเล็กๆ จึงไม่โขกกับผนังรถม้าให้ขายหน้า ดอกสีชมพูผลิบาน เต็มทางที่รถม้าวิ่งผ่าน งดงามตระการตา ไม่ต่างจากในซีรีส์จีน เรื่องโปรดที่เคยดู แต่เมื่อนึกถึงลูกท้อหวาน ในใจของนางกลับเอนเอียง ไปทางอย่างหลังมากกว่า ไม่ชอบหรือ เขาก้มหน้าลงถามเสียงนุ่ม ก็งามอยู่ นางยกมือปิดปากหาว แต่ถ้าเป็นผลท้อหวานหวานคงประเสริฐยิ่ง ไหล่หนากระเพื่อมไหว สมเป็นเจ้า ยื่นมือมาดึงจมูกเล็กๆ แสนรั้นเอาไว้ ตาเกอจะพาเจ้ามาใหม่ นับว่าท่านเป็นผู้รู้ใจหนึ่งเดียวในใต้หล้าของข้า จวงอี้หลิน ถูศีรษะกับหัวไหล่ของเขา ท่าทางออดอ้อน ไม่ต่างจากลูกแมวน้อย นางเสือของต้าเกอ ถอดเขี้ยวเล็บแล้วกระมัง หญิงสาวเหลือบตาไปมองแผ่นอกแกร่ง สองแก้มพลันแดงระเรื่อ แค่จำศีลรอเวลาขย่ำท่านคืน ต้าเกอแทบทนรอเสี่ยวอี้ไม่ไหว มือใหญ่อบอุ่น ลูบไล้ผมนุ่มสลวย ที่ทิ้งตัว คลอเคลียกับร่างกลมกลึง อย่างผิดธรรมเนียม สตรีไม่ควรสยายผมต่อหน้าบุรุษ อย่าว่าแต่แค่ผม อะไรอะไรในร่างของนาง เขาก็แทบจะเห็นจนสิ้น ฝากฝังร่องรอยความเป็นเจ้าของ ไว้จนทั่ว ดีที่ยังปราณีเหลือส่วนสำคัญ ที่เพียงแค่แตะต้อง แต่ยังไม่ได้แก่ห่อมาชื่นชมเท่านั้น แล้วเหตุใดจึงคิดว่าต้าเกอเป็นต้วนซิว คนที่กำลังจะพริ้มตาหลับเข้าสู่ห้วงนิทราอีกครั้ง พลันสะดุ้งตื่นเต็มตา ตาตาเกอ ข้า หาวหาว แซงปิดปาก เอ่ยเสียงยานคาง ง่วงเหลือเกิน ดวงตาคม รีมองคนเจ้าเล่ห์ ง่วงก็นอน ต้าเกอจะช่วยกล่อมเสี่ยวอี้เอง มือใหญ่ค่อยๆเลื่อนผ่านช่วงเอวคอดกิ่ว ขยับสูงขึ้นไปยังทรวงอกนุ่ม ต้าเกอ นางรีบตะครุบฝ่ามือร้าย ไว้ก่อนเขาจะทันได้ขย้ำขยี้ กับเนินเนื้อนุ่มของนางอีกครั้ง ในเมื่อตื่นแล้วก็มาคุยกัน น้ำเสียงของเขาไร้วี่แววสำนึกผิด เจ้ารังเกียจคนเป็นต้วนซิ่วหรือ จึงไม่ยอมพบต้าเกอ เกี่ยวกระวัดเอวเล็ก ลากขึ้นมาบนตักกว้าง อืม คนไร้เรี่ยวแรงขัดขืน ทำได้เพียงพิงอกกว้าง พรูลมหายใจมองเพดาน ไม่ใช่ ข้าเคยรู้จักต้วนซิ่วหลายคน ในใจอยากจะบอกเหลือเกินว่า ต้วนซิ่ว ในยุคสองพันสวยกว่าสตรีแทบทุกนาง เพียงแต่เพราะท่านเป็นศัตรูหัวใจของข้า หมายความว่าน้ำเสียงของเขากดต่ำลง แต่นางเป็นคนที่ยามได้พูดแล้ว ก็มักจะเพลินจนลืมมองสถานการณ์รอบด้าน ก็หมายความว่ายามนั้นท่านคือคนรักของท่านแม่ทัพหลี่หยางกวง จึงนับว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจของข้าอย่างไรเล่า ดูเอาเถอะ ตาเกอของนางแทบจะเป็นเด็กน้อยขึ้นมา ก็ช่างไร้เดียงสาเหลือเกิน ไม่รู้จักแม้กระทั่งศัตรูหัวใจ เจ้าคิดว่าตาเกอกับหยางกวง ชอบพอกันหรือ เขาเรียงลำดับเหตุการณ์ด้วยน้ำเสียงคุกคาม ยามนั้นเจ้าชอบพอกับเขาหรือ จวงอี้หลินรีบส่ายหน้ากับอกกว้าง จนเส้นผมกระจาย ปล่อยให้อีกฝ่ายคว้าไปม้วนกับนิ้วมือเล่น ไม่ใช่ชอบพอ แต่ข้าชอบเขาข้างเดียวต่างหาก เจ้าหน้าน้ำแข็งนั่น นิ้วมือเรียว คลายออกจากปอยผม เชยคางหมุนขึ้นมาคาดคั้น มีดีกว่าต้าเกอตรงไหน ประกายอันตรายบางอย่างฉายออกมาจากดวงตาคม จวงอี้หลินข่มความหวาดหวั่น กลืนน้ำลายอึกใหญ่ กะกะก็เพียงแค่เป็นแม่ทัพ ข้าจึงคิดว่าเขาคงจะแข็งแรง และ ดูบึกบึนกว่าท่าน น้ำเสียงหัวเราะทุ้มต่ำในลำคอของอีกฝ่าย ไม่ช่วยให้บรรยากาศรอบตัวดีขึ้น สมองของนางกำลังคิดหาทางหนีทีไล่ อีกฝ่ายกลับโฉบลงมา ประทับริมฝีปากจุมพิษอย่างเร่าร้อน รุนแรง สองมือหยาบกร้าน ลูบไล้ไปทั่วอย่างอุกอาจ ร่างเล็กมิอาจฝืนต้าน แรงของอีกฝ่ายที่มากมายมหาศาล นางลงไปนอนกองบนเก้าอี้อีกครั้ง โดยมีร่างของเขาทาบทับ ริมฝีปากร้ายดูดเม้มริมฝีปากของนาง จนบวมเจอ ก่อนจะซุกไซลงตามซอกคอขาว สองมือใหญ่ลูบผ่านเนื้อผ้า ไปยังสายคาดเอว ถึงแล้วขอรับคุณชาย เพราะเอาแต่รมรันพันตู จึงสุดจะรู้ว่าถึงที่หมายแล้ว ยามไพล่คิดไปว่า พวกเขาคงอยู่หน้าประตูวัด หัวใจของนางก็พลันกระวัดถึงบาปกรรม นี่นางทำเรื่องบัดสีบัดเถลิง หน้าวัดอยู่หรือ ชาตินี้คงไม่ได้ตายดีแน่ สองมือเล็ก รีบผลักเขาออก ร้อนรนจัดเสื้อผ้าผมเผ้า จวบจนเขาเข้ามาจับนางหันหลัง ช่วยรวบเมยผมให้จนเรียบร้อย แล้วก้มลงกระซิบ ตรงกกหู พาเอาขนกายสาวลุกสู้ คืนนี้ต้าเกอจะให้เสี่ยวอี้ทดสอบความแข็งแรงทั้งคืน ดีหรือไม่ ไม่ใช่แค่ถาม ชายหนุ่มยังยืนกรานผ่านการกระทำ กดริมฝีปากร้อนเผาลงหลังใบหู ซุกไซไปตามหลังคอขาวเนียน นางรีบดันตัวออกห่าง ก่อนจะพ่าย ส่ายหน้าไม่หยุด ตอนนี้เสี่ยวอี้รู้แล้ว ว่าตาเกอแข็งแรงที่สุด รีบหันกลับมาโอบกอดร่างหนา แล้วซุกหน้าลงบนหน้าอกแกร่ง เป็นท่านที่ดีที่สุด ห่วงใยข้าหาใครเทียม ข้าอาจเคยหลงไหลท่านแม่ทัพไปบ้าง ตามประสาเด็กสาวช่างฝัน แต่ยามนี้คนตรงหน้านี้ต่างหาก คือคนที่ข้าชอบที่สุด คล้ายกลัวเขาไม่เชื่อ นางจึงบรรจงจุมพิต ลงบนอกซ้าย ตรงตำแหน่งหัวใจ หัวใจที่เต้นตุบๆ ภายใต้ริมฝีปากของนาง เขารวบร่างบางเข้าสู่อ้อมกอด ก้มลงจูบหน้าผากมนแผ่วเบา เสี่ยวอี้ก็คือคนที่ต้าเกอ รักที่สุดเช่นกัน นางพยักหน้าในอ้อมกอดนั้น ข้ารู้ เพราะเสี่ยวอี้ก็รักต้าเกอคนดีที่สุดเช่นกัน สามีตัวน้อยของนาง ในที่สุดนางก็ตะล่อมเขาเข้าบ้านจนได้ <laughs> ลงไปไหว้พระเถอะ เดี๋ยวจะค่ำเสียก่อน วัดนี้ขึ้นชื่อเรื่องผูกดวงชะตา ดูฤกษ์ยาม พวกเราจะได้ดูฤกษ์เสียทีเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว ตาเกอ ท่านนี่มันหนุ่มยุคโบราณหรือ สี่จี กันแน่ เหตุใดถึงไวซี่ยิ่งกว่าสัญญาณ Wi-Fi สารภาพรักปุ๊บ หาฤกษ์แต่งงานปั๊บ จะไม่ให้เวลานางขัดเขิน สักครึ่งเคอครึ่งชั่วยามหน่อยหรือ เขาเพิ่งก้าวลงรถม้า ส่งมือให้นาง ม้าเร็ว ก็วิ่งมาหยุดอยู่ตรงหน้า ทหารองครักษ์ผู้หนึ่งรีบเข้ามารายงาน เรียนใต้เท้าไป ฮ่องเต้มีรับสั่งให้ท่านเข้าเฝ้าด่วน มือเล็กชะงักเล็กน้อย ก่อนจะพยักหน้าให้เขา เช่นนั้นเรากลับกันก่อนเถิด วันนี้อยู่ไม่ไกล เอาไว้วันหน้า ท่านค่อยพาข้ามาใหม่ นางบีบมือเขาเบาๆ รู้ว่าอีกฝ่ายร้อนใจ อยากพาเข้าไปผูกดวงชะตา ทว่า กิจราชการก็สำคัญ ดูจากสีหน้ากระอักกระอ่วน คงกลัวนางน้อยใจกระมัง ฮือ สวรรค์ประทานสามีแสนดีเช่นนี้มาให้ ท่านจะน่ารักไปไหน องครักษ์อีกคนที่ติดตามมา ก็เร่งจูงม้าเข้ามาให้ เขาเตรียมไว้เพราะรู้ว่า พวกนางนั่งรถม้ามา จวงอี้หลินพยักหน้ายืนยันอีกครั้ง ข้ามีเวลาเหลือเฟือ ต้าเกอก็ทราบ เขาวางมือลงบน ผมของนางแผ่วเบา ขอบคุณที่เข้าใจต้าเกอ ไปเพ่ยจวิน ช่วยส่งร่างบางขึ้นนั่ง จากนั้นก็ค่อยกระโดดตามขึ้นไปนั่งซ้อนหลัง ควบม้าพานางกลับเมืองหลวง ด้านหน้าประตูวัด ยามนี้จึงพลันสงบลงอีกครั้ง ราวกับเมื่อครู่ มิได้มีคนกลุ่มหนึ่งมาเยือน หากมองลอดประตูเข้าไปด้านใน จะเห็นร่างหนึ่งในชุดสีม่วง มีร่างเตี้ยกว่าในชุดสีม่วงอ่อนเดินตาม นายท่านจะไม่ตามพวกเขาไปหรือขอรับ เด็กรับใช้มองเทพชะตาซือเมิ่งด้วยสีหน้าฉงน ในเมื่อท่านผู้เฒ่าต้องการจะลงมาช่วยคนทั้งสอง เหตุใดจึงไม่รีบตามไป ผู้สูงวัยเพียงทอดถอนใจ นี่เป็นชะตากรรมที่พวกเขาสร้างขึ้นมา ไม่ว่าข้าหรือสวรรค์ก็มิอาจแทรกแซง คงทำได้เพียงเฝ้าดู มิอาจยื่นมือเข้าช่วยเหลือ เอ่ยจบจึงสะบัดแขนเสื้อ สองร่างพลันอันตรธานหายไป เหลือเพียงสายลมอ่อนๆ พัดกลีบดอกท้อที่ร่วงหล่น ปกคลุมพื้นอิฐ กลางลานกว้างให้ปลิดปลิว ลานกว้างกลางคฤหาสน์ตระกูลฉาง วันนี้ช่างแตกต่างจากเมื่อวาน ที่มีผู้คนเข้าออกพลุกพล่าน ออกไปทางไหนล้วนแต่เห็นผ้าแดงตัวอักษรมงคล งานแต่งของฉางอันเฉินจัดได้ยิ่งใหญ่ แม้ไม่อาจเปรียบกับงานของอี้ฮุยเจียเจียเมื่อปีก่อน ทว่านางกลับมองว่าเสน่ห์ต่างกัน เพราะแขกเรือฝั่งเจ้าสาวเป็นบรรดาพ่อค้าและคหบดี ส่วนฝั่งเจ้าบ่าวเป็นขุนนางขั้นไม่สูงไม่ใหญ่ ผู้คนหลั่งไหลมาอวยพรด้วยความจริงใจ ภายในงานจึงเต็มไปด้วยรอยยิ้ม คำอวยพรมิต้องคอยระวังกิริยาหรือเคร่งธรรมเนียมมากเกินไป หลังแต่งบุตรสาวออกเรือน ท่านน้าสะใภ้ก็มีท่าทางเสื่องซึม เศร้าลงเล็กน้อย อาจเพราะมีบุตรสาวเพียงคนเดียว โชคดีที่ท่านราชครูจวง อนุญาตให้ฮูหยินรอง กลับบ้านเดิมเพื่อช่วยงาน ท่านแม่ของนางจึงอยู่ค้างที่นี่ต่อ อีกสองสามวัน นับว่ายังพอเป็นเพื่อนคุย ช่วยคลายเหงาให้น้าสะใภ้ จวงอี้หลินรั้งอยู่กินข้าวเช้า กับท่านตา และสตรีทั้งสอง หาเรื่องการเดินทางเมื่อครั้งก่อนๆ มาเล่าให้ได้ยินเสียงหัวเราะของคนสูงวัย นางจึงค่อยคลายใจ ก้าวออกจากเรือนในยามสาย แวะที่ร้านผ้าอี้ชาง เพื่อตรวจดูความเรียบร้อย ลงไปเจียงหนานคราวก่อน นางเลือกผ้าไหมเนื้อดีกลับมาไม่น้อย เพิ่งขนส่งมาถึงร้าน ลูกจ้างก็จัดการได้เรียบร้อย นำออกมาอวดโฉมอย่างไม่นึกเสียดาย เหล่าฮูหยินที่มาเยือนร้าน ทั้งหลายต่างก็รีบแย่งกันสั่งซื้อ และยังเลือกแบบส่งให้ทางร้านตัดเย็บให้ นับว่านางสามารถฟันกำไรได้สองต่อ ครั้นเลยมายามอู่ไปไม่นาน หลังจัดการธุระในร้านอี้ชาง เสร็จเรียบร้อย จึงนั่งรถม้าไปกินอาหารกลางวันที่โรงเตี๊ยมฟู่จิง นางไม่ได้แวะมาที่นี่ตั้งแต่แยกกับไปเพ่ยฟาง เมื่อหลายวันก่อน ตอนนี้ทุกคนต่างก็พากันหายหน้า แม้แต่ต้าเกอก็ยังส่งบ่าว มาแจ้งว่าเขาติดราชการ เว่ยฮองเฮาเองก็ไม่ได้เรียกนางเข้าวังหลายวันแล้ว หรือทุกคนกำลังเตรียมรับศึกใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ครั้นถึงตรงนี้คิ้วเรียวสวยพลันขมวดยุ่ง นางข้ามมาอยู่ในยุคที่สงบสุข รุ่งเรือง แม้จะมีสงครามใหญ่ที่ชายแดนตอนปีแรกที่นางมาถึง แต่ก็ไม่ได้กินเวลานาน เมื่อกองทัพเย่สามารถปราบปรามผู้บุกรุกรานได้ภายในเวลาไม่ถึงสองเดือน ครั้นเกิดการก่อกบฏครั้งใหญ่ในเมืองหลวงก็ไม่ได้รับผลกระทบมากเกินควร เนื่องจากหยงจื้อฮ่องเต้ทรงวางหมากเตรียมการจัดการคนพวกนั้นตั้งแต่ต้นจึงไม่ได้มีเหตุการณ์นองเลือดเกิดขึ้น นางก็ได้แต่หวังว่าศึกนี้จะไม่กินเวลานานเหมือนที่เคยร่ำเรียนมา หากยืดเยื้อไปสี่ห้าปี เห็นทีนางคงต้องเร่งสะสมเสบียงไว้ขายกองทัพเพิ่ม เสร็จมื้อกลางวันก็ตั้งใจจะอ่านบัญชีของโรงเตี๊ยมฟู่จริงสักหน่อย แล้วค่อยไปร้านเฟิงฟู่เพื่อตรวจดูการเตรียมเสบียง หลานเฉียวก็ก้าวเข้ามาด้วยสีหน้าไม่สู้ดี เอ่ยรายงานว่าหลังจากให้คนติดตามตาเฉิงมาหลายวันนี้ พบว่าท่านน้าของนางแอบลอบไปพบกับคนของตระกูลตู่ นอกจากนี้ก็ยังมีการนัดพบกับขุนนางกังฉิน รวมทั้งยังมีขุนนางของกรมกลาโหมที่มีหน้าที่ตรวจจ่ายเสบียงให้กองทัพ เรื่องนี้นับว่ามีเงื่อนงำนัก แม้แต่ตระกูลฉางจะมีความสัมพันธ์อันดีกับเหล่าขุนนาง แต่ไม่เคยใช้เงินเปิดช่องให้มีการผ่อนผันในการตรวจเสบียงสักครั้ง เพราะนางรู้ว่าเสบียงคือหัวใจหลักของการทำศึก ทหารที่กำลังหิวโหยจะมีแรงสู้รบปกป้องราษฎรได้อย่างไร ในเมื่อพวกเขาต้องสละเลือดเนื้อเพื่อคนส่วนใหญ่ นางที่แม้จะตัวเล็กไร้อำนาจ แต่ก็พยายามเป็นกำลังสำคัญ คัดเลือกธัญพืชและข้าวสารชั้นดีให้พวกเขาเสมอ ย่อมได้กำไรน้อยหน่อย แต่ได้อยู่อย่างสงบสุข ไม่มีภัยสงครามมากล้ำกราย จึงจะนับได้ว่าเป็นโชคอันสูงสุด ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งก้านธูป จวงอี้หลินกับหลานเฉียว ก็มาถึงหน้าร้านขายข้าวสารที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหลวง ด้านหน้ายังมีลูกค้าเดินเข้าเดินออก ขวักไขว่ ส่วนข้างในมีรถล้อลากสองสามคันจอดอยู่ ชายฉกรรจ์ร่างกายกำยำบึกบึน สวมผ้าเนื้อหยาบแบบเดียวกัน กำลังทยอยยกถังข้าวสาร และธัญพืชขึ้นวางบนรถม้า เมื่อพวกเขาหันมาเห็นคุณชายจิน ก็พากันก้มศีรษะให้ ยิ้มแย้มเอ่ยทักทายสองสามประโยค จวงอี้หลินสอบถามสารทุกข์สุขดิบของลูกจ้าง ส่งของที่นางเป็นผู้ริเริ่มจัดการอย่างเป็นกันเอง เพราะข้าวสารธัญพืชเป็นสินค้าที่มีน้ำหนักมาก ขนส่งลำบากและเปลืองแรง บางบ้าน สามีก็ต้องออกไปทำงานเช้ายันค่ำ จะให้สตรีมาแบกข้าวสารหนึ่งตัน คนเดียวคงลำบากไม่น้อย นางจึงคิดนำการบริการส่งถึงบ้าน ในอนาคตมาใช้ แน่นอนว่าบวกค่าขนส่งเพิ่มแค่ไม่กี่เหวินเดิมทีร้านเฟิงฟูก็ขายราคาเป็นกลางตามท้องตลาดเช่นข้าวสารปีนี้ราคาหนึ่งตันอยู่ที่หนึ่งตำลึงสี่ร้อยเหวินหากให้ส่งถึงบ้านบวกเพิ่มอีกแค่ยี่สิบเหวินเท่านั้นแม้จะเข้าเนื้อไปบ้างกับค่าส่งแต่เทียบกับยอดขายและชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้นก็นับว่าคุ้มกันคารวะท่านนะไม่คิดว่าเจ้าจะแวะเข้ามาตาเฉิงมีสีหน้าอิดโรยเอ่ยถาม ใต้ตาดำคล้ำจนเห็นได้ชัดจวงอี้หลินเดินตรงเข้าไปรินน้ำชาส่งให้เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่ดังไม่เบา หลานมาช่วยงานท่านนาข้ากำลังจะตรวจดูบัญชีเสบียงกองทัพที่จะส่งไปสนับสนุนแคว้นไปถัง เช่นนั้นเจ้าก็มาช่วยดูต่อทีไม่เหตุค่ะตันหน่วยวัดปริมาณข้าวสารโดยที่หนึ่งตันเท่ากับหนึ่งร้อยลิตรค่ะ เดิมทีนางคิดว่าอีกฝ่ายจะบ่ายเบี่ยงไม่คาดเขาจะยินดีให้นางตรวจสอบชิงเปิดหมากให้เห็นก่อนเหลืองานในส่วนอื่นอีกหรือไม่ใกล้ครบแล้วกำหนดเดินทัพ คืออีกสิบวันข้างหน้าแต่มีพระบัญชาให้ส่งเสบียงไปยังแคว้นไปถังก่อนครึ่งหนึ่งพวกเราจึงต้องเร่งมือหญิงสาวกวาดตามองบัญชีคร่าวๆสัญลักษณ์เหล่านี้ผ่านตานางมาแล้วนับร้อยพันครั้ง ดังนั้นเล่ห์เหลี่ยมหมกเม็ดใดก็ล้วนมองออกได้ไม่ยากจึงอดนึกแปลกใจไม่ได้ที่เหตุใดบัญชีนี้ถึงขาวสะอาดนักหรือของมีปัญหาหรือนางแซงกระแอมแล้วเสเปลี่ยนเรื่องเช่นนั้นของคงจัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วรอส่งให้กองทัพกระมังอืมข้าจัดการแล้วเจ้าไม่ต้องห่วงคนเป็นน้าเอ่ยด้วยไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมองเช่นนั้นไปตรวจความเรียบร้อยอีกสักรอบก็คงดีข้าตรวจแล้วตรวจอีกก็ไม่เสียหายนี่เจ้าคะเอ่ยจบนางก็ผายมือเป็นเชิงบังคับอีกฝ่ายทางอ้อมมั่นใจว่าเห็นท่านน้าของนางชักสีหน้าใส่นางก่อนจะสะบัดแขนเสื้อเดินนำไปยังยุ้งฉางหลังร้านที่ยามนี้คนงานกำลังเร่งนับเสบียงบางส่วนก็ถูกขนย้ายออกไปบ้างแล้วทั้งสองเดินตรวจดูด้วยกันเงียบๆภายนอกดูคล้ายไม่มีสิ่งใดน่าสงสัยแต่ภายในยังไม่แน่คงต้องให้หลานเฉียวแอบจัดการตรวจสอบลับหลังอีกครั้งการค้าครั้งนี้สำคัญนักเช่นไรพวกเราก็ต้องลงไปจัดการด้วยตัวเองหลานเองก็คิดเช่นนั้นเรื่องนี้ปล่อยให้ข้าจัดการอย่าลืมว่าตอนนี้อายุของเจ้าก็ย่างสิบแปดปีแล้วสมควรที่จะอยู่เย่าเฝ้ากับเรือนรอแม่สื่อมาทาบทามหาใช่ควรวิ่งตลอนตลอน ไปกับขบวนสินค้าถ้อยคำคล้ายเป็นห่วง ทำให้จวงอี้หลินอดเงยหน้าขึ้นสบตาผู้มีศักดิ์เป็นน้าไม่ได้ดวงตาสีดำสนิทคู่นั้น นอกจากจะสะท้อนภาพของนางแล้ว ยังเจือด้วยแววห่วงใยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นางเชื่อใจคนผู้นี้ได้หรือไม่นะ เดิมทีนางมอบหมายให้หลานเฉียวจัดการเสบียงกองทัพพิชิตประจิมของแม่ทัพหลี่หยางกวงที่เมืองอู่เว่ย ครั้นมีราชโองการส่งกองทัพไปช่วยแคว้นเป่ยถังผ่านเมืองหลานโจว จวงอี้หลินที่ทั้งวุ่นวายกับการถูกเรียกเข้าวัง ไหนเลยจะช่วยฉางอันเฉินเตรียมงานแต่งงาน และเร่งตามหาช่องข่าวของจวงอี้เจิน จึงต้องให้ตาเฉิงรับหน้าที่ดูแลในฝั่งทัพที่จะไปแคว้นเป่ยถังแทน ขอบคุณท่านนาที่เป็นห่วง จัดการส่งเสบียงรอบนี้เรียบร้อยแล้ว ข้าก็จะหยุดพักเสียที นางเอ่ยตอบ นางยิ้มเนื้อไม่ยิ้ม สีหน้าของคนสูงวัยดีขึ้น ก้าวมาตบไหล่ของนางเบาๆ นี่เป็นครั้งแรกที่นางได้รับรู้ถึงความอบอุ่นของมือใหญ่หยาบกร้านของญาติผู้ใหญ่คนนี้ ดี ดีแล้วดีแล้ว ข้าอยากเห็นเจ้าได้แต่งงานออกไปกับบุรุษที่คู่ควร มีครอบครัวที่ดีเป็นที่พึ่งให้เจ้าได้ จวงอี้หลินหลุบตามองหยกห้อยเอวที่สลักคำว่า ช้าง บนเอวของเขาก่อนจะเงยหน้าขึ้นยิ้มจางๆ ขอบคุณท่านนะที่ทำเพื่อตระกูลฉาง มือใหญ่บนไหล่บางชะงักเล็กน้อย นั่นเป็นสิ่งที่ข้าพึงกระทำ เวลาก็ค่ำมากแล้ว รีบกลับกันเถิด ป่านนี้แม่ของเจ้ากับน้าสะใภ้คงจะเง้อคอคอย หมายเหตุค่ะ สำนวนหนังยิ้มเนื้อไม่ยิ้ม หมายถึงแซงยิ้มค่ะ จบตอนที่ เจ็ดสิบ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ